โอเคครับผมมากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผม Metalbat Chanel นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอก ของฟาร์มนะครับผม ของฟาร์มที่ ดีที่สุดอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมความคิดส่วนตัว ก็ พิจารณากันเองนะครับผมว่ามันดีที่สุดจริงหรือเปล่า นะครับก็ <coughs> มาดูอย่างแรกเลยนะครับผมอย่างแรกเนี่ยจะเป็น chandelier ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในความคิดผมนะครับผมเพราะว่า chandelier เนี่ยมันได้เพชรเยอะก็จริงครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราทุบเนี่ยแล้ว คือ chandelier เนี่ยเมล็ดมันเนี่ย ถามว่ามันฟาร์มแล้วขายเนี่ยโอเคไหมมันโอเคนะครับผมแต่ว่า ราคามัน จะตกนะครับผมมีแนวโน้มที่จะตกสูงมากนะครับเพราะว่าคนเนี่ยฟาร์มกันเยอะนะครับผมฟาร์มกันเยอะ ส่วนอย่างที่2นะครับผม Laser Grid นะครับผมก็เกือบจะเป็นของฟาร์มที่ดีที่สุดในความคิดของผมนะครับผมเพราะว่าอะไร ก็เหมือนกันเลยนะครับผมเหมือน chandelier เลยเหตุผลได้เพชรเยอะก็จริงนะครับผมทุบง่ายก็จริงแต่ว่า ราคาเรื่องเมล็ดเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะ คือ drop ลงอะนะครับผมคือ มันขายได้น้อยมากนะครับผมมัน ราคามันค่อนข้างที่จะถูกนะครับผม ก็ และอย่างนี้นะครับผมคือสิ่งที่ ผมบอกว่ามันดีที่สุดในความคิดผมนะครับผมก็คือ High Tech Box นั่นเองนะครับผม High Tech Box ก็คืออย่างคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมบอกไปว่า <coughs> มันกำไรดี นะครับผม High Tech Box High Tech Box ก็ มันคือเรื่องในเรื่องเมล็ดที่เราได้ต่อครั้งในการฟาร์มเนี่ยนะครับผม ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม แล้วมันสามารถนำไปผสมของต่อได้นะครับผมซึ่ง อันนี้แหละคือข้อดีของมันนะครับเนี่ย High Tech Box เนี่ย ซึ่งได้เพชรก็น่าจะพอๆกับ Laser Grid เลย เสียตรงที่ว่ามันทุบยากแค่นั้นเอง นะครับผมเสียตรงแค่ทุบยากแค่นั้นเองครับมันก็ไม่ยากนะประมาณ 4-5 ทีมั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลองกัน ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7ทุบ7ทีแตกนะครับผมแล้วก็ ถามว่ามันยากไหมมันก็ ไม่ยากนะครับผมถ้าเกิดคนเรามันจะฟาร์มนะครับก็ มันสามารถนำไป mass เป็นอย่างที่ผมบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมสามารถนำไป mass เป็น Blue Portal ได้นะครับผม แล้ว แล้วทำไมผมถึงให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมก็คือเรื่องเมล็ดเลยนะครับผมเน้นเรื่องเมล็ดเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีคนฟาร์มกันด้วยนะครับผม ไม่เชื่อไปดูอะ STB นะครับ <coughs> เข้าไป นะ โล่งเลยนะครับ นะ คนโล่งเลยครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบนะครับผมกับ แล้วก็เลเซอร์กริดนะครับผม ยังไงคนก็บานเห็นป่ะ บอทเบิร์ดอะไรมายืนเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม คนอันนี้ผมอัดตอน6 โมงเช้าเลยนะ เนี่ยคนก็ยังเยอะนะครับผมคือ เวอร์ชันเนี่ยเชนเดเลียกับ เลเซอร์กริดเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันมีคนฟาร์มตลอดนะครับเนี่ยดูดิ คนโคตรเยอะ เนี่ย คนเยอะมากครับเอ้ยไม่ใช่คนบอทเยอะแต่คนก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วมาเปรียบเทียบนะครับผมกับ ไฮชีตบ็อกนะครับผมที่ผมเพิ่งเข้าไปดูเนี่ย คือคนไม่มีฮะ แต่ว่าคนเขาจะมาหาซื้อกันเนี่ย คือมันมีอยู่แล้วนะครับผมคนหาซื้อน่ะเห็นปะ เมล็ดมัน9/1เลยนะทุกคนซึ่ง อยู่ในราคาที่ ค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับผม แต่ว่าในโหลด 2BGL EP 3 ที่ผมกำลังทำเนี่ย ผมเพิ่งขายไป 7/1 เลยนะซึ่งโคตรดีครับเรื่องราคา ก็ผมอยากให้ทุกคนนะครับผมมาฟาร์ม มาครับผมมาฟาร์มทิ้งไว้คือฟาร์มบ้างไม่ฟาร์มก็ได้นะครับผมแต่ว่าอยากให้มาฟาร์มทิ้งไว้ซื้อไปฟาร์มทิ้งไว้นะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยมีแต่จะขึ้นนะครับผมก็ พิจารณาดูเอานะครับผมว่ามันดีหรือเปล่านะครับผมตามความคิดของผมนะก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนใครที่อยากได้คลิปแบบไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะจัดให้นะครับผมแต่ทำเป็นสไตล์บาตอนนะก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมเจอกันครับ